มากันต่อที่สระกันต่อนะคะทุกคน สระตัวต่อมาคือ อีอาน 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 เร็วๆเราได้เอียนใช่ไหม เอียน อีกับ N N คือนอหนู ดังนั้น อีกับนอหนูคืออิน อีอาง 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 เร็วๆเราได้คำว่า เอียง อีกับ ng ng คือเสียงงองูลงท้ายใช่ไหมฮะ ดังนั้นก็จะเป็นอิง อีอง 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 เร็วๆมันคือยงเนาะ เราได้คำว่ายงนั่นแหละ หรือว่าใครจะพูดเป็นอีนิดนึงก็ได้ อีอง อีอง อูอา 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 เร็วๆเราจะได้คำว่าวาเนาะ จริงๆมันก็คล้ายๆกับสระอัว อู สระอัวบ้านเราแหละ แต่ว่าเสียงสุดท้ายมันจะปากกว้าง มันจะเป็นอา อูอา ตัวต่อมา อูโอ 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 เร็วๆมันจะได้คำว่าโวทุกคน วันนี้ได้โวนะ อูไอ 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 มันจะได้คำว่าอวย หรือว่าเราจะเขียนเป็นไวอย่างเงี้ยก็ได้ อูเอ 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 มันจะได้คำว่าเวย เวยเนาะ ไอตัวนี้นะคะ เวลาใช้เนี่ย มันจะตัดเสียงเออตรงกลางออก มันจะเหลือแค่อูกับอี เวลามันผสมกับพยัญชนะ มันจะเหลืออูอี อูอี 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 เร็วๆเนี่ย มันจะได้คำว่าอุ้ย แล้วก็อวาน อวาน อวานเนี่ยจะได้คำว่าหวาน ใช่ ได้คำว่าหวาน อูเอิน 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 ได้คำว่าเวิน แต่ทีนี้เนี่ยเวลามันผสมกับพยัญชนะ มันจะตัดเสียงตรงกลางออก แล้วเหลือแค่อูกับนอหนู มันจะได้คำว่าอุ่น อูอัง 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 ก็คือคำว่าวางนั่นเอง วาง อวง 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 จะได้คำว่าเวิง แล้วก็บรรทัดสุดท้ายค่ะ บรรทัดสุดท้าย สระอือ อือ แล้วเอ เราพูดว่าอือเสร็จแล้วเราไปปากเป็นเอ เว เว มันจะเหมือนคำว่าเวอะทุกคน หรือมันอือก่อนนิดนึงอะ เว เว ส่วนนี้ อือกับอาน เอือน พูดว่าอือเสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นอาน เอือน เอือน ถ้าเขียนภาษาไทยมันจะได้แบบเนี้ยฮะ เอือน เหมือนบ้านเราที่มีตัวควบกล้ำแบบเกวียนอย่างเงี้ย เอือน เอือน แล้วสุดท้าย อือกับนอนหนูให้เราพูดว่าอิน แล้วเราทำปากห่อ ทำปากจู มันจะได้เป็น ยุน ยุน มันจะเหมือนแบบยุนอะ ยอยักษ์วอแหวนสระอีนอนหนูก็ได้ หรือออ่างวอแหวนสระอีนอนหนูก็ได้ ยุนเนาะ ทีนี้เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าในภาษาจีนเนี่ยมันจะมีเสียงท้ายอยู่ 3 เสียง ซึ่งเขาจะนับรวมเป็นสระ ก็จะมีเสียง N N คือเสียงนอนหนูลงท้ายเนาะ NG คือเสียงงองูลงท้าย และ R คือเสียงที่มีไว้ม้วนลิ้น อย่างเช่นสระ R ที่เราเจอไปเมื่อกี้เนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องวรรณยุกต์กันบ้างครับ เรื่อง เรามาดูเรื่องวรรณยุกต์กันบ้างค่ะทุกคน เรื่องของวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์เนี่ยจะมีทั้งหมด4เสียงเนาะ ทีนี้หลักๆอยากให้ทุกคนจำว่าสัญลักษณ์เป็นยังไงและออกเสียงเป็นยังไง สัญลักษณ์เป็นแบบไหนออกเสียงเป็นแบบไหนเนี่ยก็โอเคแล้วนะ เสียงที่1เนี่ยสัญลักษณ์คือขีดตรงๆขีดตรงๆยาวๆอย่างเงี้ย เราจะออกเสียงว่า สมมุติใส่ในสระอาเนาะมันก็จะออกว่าอาใส่ในสระอีมันก็ออกอีสระเออมันก็ออกเอออย่างเงี้ย มันจะออกแบบเหมือนเสียงสามัญในภาษาไทยเหมือนเสียงสามัญในภาษาไทยเลยอา ต่อไปเสียงที่2ค่ะ เสียงที่2สัญลักษณ์เสียงจะเป็นจากล่างขึ้นไปบนลากจากล่างขึ้นไปบน ถ้าใส่ในสระอาเราก็จะออกเป็นอาใส่ในสระอีก็ออกเป็นอี ใส่ในสระเออก็ออกเป็นเออเสียงนี้จะคล้ายๆกับเสียงจัตวาในบ้านเราเนาะเครื่องหมายบวกเนี่ยจัตวา แล้วก็เสียงที่3เนี่ย สัญลักษณ์เสียงจะเป็นจากบนลงมาล่างแล้วก็ขึ้นไปเนาะคล้ายๆตัว V เสียงนี้มันจะมี2จังหวะค่ะทุกคน จังหวะแรกเนี่ยที่มันลงมามันจะออกเสียงคล้ายๆกับไม้เอกในภาษาไทยเรา แล้วจังหวะที่2ที่มันขึ้นไปมันจะคล้ายๆกับจัตวา แล้วเวลามันออกเสียงมันจะเป็น2จังหวะถ้าใส่ในสระอามันก็จะเป็น อา อา เอกเสร็จแล้วเป็นจัตวาอา อา แต่ทีนี้เสียงเนี้ยเวลามันผสมกับไม่ใช่มันผสมสิ เวลามันไปอยู่กับพยางค์อื่นอยู่ในประโยคเนี่ยเขาจะนิยมออกแค่ครึ่งเสียงคือออกแค่ส่วนด้านหน้าออกแค่ส่วนเนี้ย ซึ่งไอ้ส่วนนี้คือออกคล้ายๆกับเสียงไม้เอกในภาษาไทยเราดังนั้นทุกคนอาจจะท่องว่า ออกเป็นเสียงอา อาก็ได้นะครับ เสียงที่4สัญลักษณ์คือจากบนลงมาล่างจากบนลงมาล่าง ถ้าใส่ในสระอาก็เป็นอาใส่ในสระอีก็เป็นอีใส่ในสระเออเป็นเอออย่างเงี้ยเนาะคล้ายๆกับเสียงไม้โทในภาษาไทยเราดังนั้นทั้ง4เสียงเนี่ยให้ทุกคนจำสัญลักษณ์เสียง1อาเสียง2อาเสียง3อาเสียง4อา อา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  อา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 นะครับทุกคน อันนี้เป็นกราฟเสียงเนาะ กราฟเสียงเสียงหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่สูงตลอดแนวเลยอาเสียง2อา เสียง3อาแต่เราออกแค่ครึ่งเสียงได้ออกแค่อาเสียง4อา อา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  ในภาษาจีนเนี่ยถ้าเราออกเสียงวรรณยุกต์ผิดบางทีความหมายมันก็เปลี่ยนเนาะคล้ายๆกับในภาษาไทยเราเลย ทีนี้เวลาเขามาผสมกันเป็นแบบ เป็นคำๆเนี่ยเราก็จะมีวิธีสะกดแบบนี้ค่ะทุกคน ตัว B คือปอปาใช่ไหมปัว สระอา ปัวอาปา ใส่เสียงหนึ่งก็เป็นปา พัวอาพาใส่เสียงสี่พาถ้าแรกๆใครยังไม่ได้ให้เขียน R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  ไปก่อนก็ได้นะฮะ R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  เนาะ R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  ใส่เสียงสี่เราก็นับเลย พาผาผาผ้าดังนั้นคำนี้ออกเสียงว่าผ้าเตออาตาใส่เสียงสี่ตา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 อันนี้อ่านว่าตามัวอามาใส่เสียงสี่มาหมาหมามาดังนั้นออกว่ามาปัวโอโปใส่เสียงสองโปโปพัวโอโพใส่เสียงหนึ่งโพก็จบเลยฮะบรรทัดต่อมาปัวอีปีเสียงสามปีปีปีเราก็หยุดพัวอีพีใส่เสียงสองพีผีหยุดเตอเออเตอเสียงสองเตอเตอหยุดนะฮะถ้าเราเจอแล้วเราก็นับถ้าใครยังแบบไม่แม่นนะให้ไล่ๆแบบนี้เอาเธออาทาเสียงหนึ่งทาเตอเอียวเตียวเสียงสี่เตียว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 แบบนี้ครับอันนี้อาจารย์ยังไม่สอนเสียงเบาเนาะข้ามไปก่อนปัวอูปูใส่เสียงสี่ปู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 พัวอูพูใส่เสียงสี่ภูผูผูผูเตออีตีใส่เสียงสี่ตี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 เธออีทีใส่เสียงสี่ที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 เฮออันฮานใส่เสียงสี่ฮานหานหานหานเกออันการใส่เสียงสามการการกาดปัวไอปายเสียงสองปายปายพัวไอพายเสียงสองพายผายเตออูตูเสียงสองตูตูเธออูทูเสียงสามทูถูถูเกอไอเกยเสียงสามเกยเกยเกยเตอไอเตยเสียงสามเตยเตยเตยปัวไอเปยเสียงสามเปยเปยเปยพัวไอเพยเสียงสองเพยเผยเตอไอไตเสียงสี่ตาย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 มัวไอไม้เสียงสี่ไม้หมายหมายไม้เคอไอคายเสียงหนึ่งคายเคอโอโคเสียงสามโคโคโคแบบนี้ค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวถ้าเราเจอเป็นคำๆหรือเจอในแบบฝึกหัดเราลองไปลองฝึกอ่านกันดูนะคะ